ค่ะพี่น้องตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำปู่เสือเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะเข้าไปตั้งจิตอธิษฐานภายในถ้ำเนาะค่ะขอพรขอโชคขอลาภกับปู่เสือสมิงข้างในเนาะค่ะแล้วก็จะมีบรรยากาศเนาะค่ะข้างในที่เปี่ยมไปด้วยอ่าบุญบารมีองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวอ่าตั้งจิตอธิษฐานเข้าไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณเนาะค่ะปากทางเข้าไปเนาะค่ะพี่น้อง โชคดีร่ำรวยทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะที่ให้กำลังใจเนาะค่ะพี่น้องบ่มีหยังให้พี่น้องเนาะค่ะนอกจากคำว่าอนุโมทนาสาธุค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะแพนกล้องเนาะค่ะให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ปูเสือก็จะเป็นเสือสมิงเนาะค่ะ ก็จะเป็นรูปลักษณ์สีขาวเนาะค่ะพี่น้องตรงนั้น แม่ย่า ซ้ายมือก็จะเป็นสีเหลืองเนาะค่ะพ่อปู่เสือสมิงเนาะค่ะพี่น้อง ขอเรื่องหน้าที่การงานโชคลาภเนาะค่ะพี่น้องก่อนที่พี่น้องจะเข้าไปก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานดีๆเนาะค่ะก่อนที่จะเดินเข้าไปในถ้ำเนาะค่ะ ก่อนจะเข้าถ้ำเนาะค่ะพี่น้องขอพรใดหนึ่งขอเนาะค่ะขอเรื่องอ่าการงานกะเน้นการงานเนาะค่ะโชคลาภก็คือโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง ขอขอเดียวเนาะค่ะเดี๋ยวอ่าเพิ่นจะสับสนเนาะค่ะพี่น้อง ฝนตกเนาะค่ะพี่น้อง มาด้วยใจที่ศรัทธาต่อปู่องค์ดำแสนสิริจันทราแล้วก็ ปู่ สมิงเนาะค่ะแล้วก็องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะค่ะภายในเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะมืดแน่เนาะค่ะ โอ้ยผู้ใดเอารูปหลวงปู่สวงมาไว้ สาธุสาธุสาธุ อย่าเพิ่งฮ้องเสียงเสือเสียงสิงเด้อปู่ หมูกะย้านเป็นคือกันเด้ ยังมาผู้เดียวอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นพระประธานเนาะค่ะพี่น้อง ข้างล่างก็จะเป็นสระเนาะค่ะพี่น้องก็จะมีรูปปั้นปู่นาคราชเนาะค่ะอยู่ข้างล่าง สวยงามแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบจะเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะในการขอพรเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางโชคลาภกะให้พี่น้องทุกงวดล่ะค่ะแต่จะถูกบ่ถูกกะบ่ฮู้คือกันเนาะค่ะเพราะว่าเฮาแนมบ่เห็นเนาะค่ะว่าตัวเลขมันจะมาในทิศทางใดเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศสวยงามแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ ข้างบนก็จะมี ค้างคาวหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นขี้เกียจเนาะพี่น้อง ลูกหลานขออนุญาตนะเจ้าค่ะ กายใดวาจาใดที่เอื้อนเอ่ยออกไปบ่ถูกบ่ควรลูกหลานขอสมา ขออโหสิกรรมนะเจ้าค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเศียรเนาะค่ะ เศียรเดียวเนาะค่ะพี่น้อง เศียรพระแม่เนาะค่ะ สี่ทิศ เดี๋ยวรอการบูรณะอีกบ่โดนเจี๊ยบเชื่อ ให้เจี๊ยบถืกรางวัลที่หนึ่งแน่เด้อพระแม่งวดนี้ เดี๋ยวจะขึ้นองค์ให้เลย บ่รางวัลที่หนึ่งก็ให้ได้จับเงินห้าหกล้านงวดนี้ สาธุ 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 บรรยากาศเนาะค่ะ เดี๋ยวย่างรอบๆวนเบิ่งเนาะค่ะ เวลาย่างรอบถ้ำเนาะค่ะ เฮากะตั้งจิตอธิษฐานเอาเนาะค่ะพี่น้อง ข้างในก็จะประดิษฐานพระปางนาคปกเนาะค่ะ บรรยากาศข้างล่างก็จะเป็นเทียนลอยเนาะค่ะพี่น้อง ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบเชื่อว่าพี่น้องทุกๆคนที่มาเห็นคลิปณตอนนี้เนาะค่ะ คือพี่น้องสายบุญ แล้วก็พี่น้องที่มีบุญสัมพันธ์กับเจี๊ยบอย่างแน่นอนเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเนาะค่ะพี่น้อง หนึ่งตุลาเนาะค่ะพี่น้องให้วิทย์หนี้วิทย์สินสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง ขออธิษฐานจิตต่อองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านพี่น้องที่เคยร่วมบุญมากับลูกหลาน ขอให้องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้องทุกๆท่าน หากเป็นหนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายวิทย์หนี้วิทย์สินลืมตาอ้าปากได้ร่ำรวยมีเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่สาธุสาธุสาธุ อธิษฐานเพื่อพี่เพื่อน้องทุกคนเนาะค่ะ อย่าท้ออย่าหยังเด้อพี่น้องหากพี่น้องกำลังท้อแท้อยู่เนาะค่ะ เมื่อพี่น้องเลื่อนมาเห็นคลิปเจี๊ยบมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอให้พลังแห่งบุญเนาะค่ะส่งไปถึงพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะ ให้มีกำลังใจต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคกับศัตรูหมู่มารทั้งหลายเนาะค่ะพี่น้องให้ชนะหมู่มารทั้งหลายแล้วก็มารในจิตในใจด้วยผลบุญที่เจี๊ยบได้เฮ็ดมื้อนี้เนาะค่ะบ่ว่าจะน้อยหรือมากเนาะค่ะ ขออนุโมทนาสาธุให้พี่น้องทุกๆท่านค่ะ เสียงก็ค่อนข้างที่จะเมื่อยแน่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ารอยพระพุทธบาทก็ประมาณเกือบสองร้อยขั้นเนาะค่ะพี่น้อง ย่างขึ้นย่างลง ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำเนาะค่ะ อีกถ้ำหนึ่งเนาะค่ะ แต่ก็บ่ได้ย่างเข้าไปเนาะค่ะ เพราะว่ามาผู้เดียวเนาะ แต่ก็มีพี่น้องที่เพิ่นมาร่วมทำบุญเนาะค่ะ เป็นหมู่เป็นพวก อดีตเจ้าอาวาสน่าคุ้นมาก ปี อดีตเจ้าอาวาสเนาะค่ะรูปตรงนี้สาธุสาธุขอบารมีท่านโปรดโชคโปรดลาภให้สุขสุขคน เสียพ่อสอเกิดอย่างดี วัดวังลี่ก็จะเป็นวัดเก่าวัดโบราณเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกพร้อมๆกันเนาะค่ะ ก่อนที่จะออกไปเนาะค่ะพี่น้องอย่าลืมเด้อค่ะตั้งจิตอธิษฐานอีกรอบเนาะค่ะ อธิษฐานอ่าจิต ให้อธิษฐานขอเดียวกันกับที่เฮาอธิษฐานก่อนเข้าเนาะค่ะแล้วก็อธิษฐานก่อนออกเนาะค่ะ มันจะประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องอย่าลืมขอพรท่านปู่ฤาษีเนาะค่ะ ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ อีกจุดหนึ่งก่อนออกจากถ้ำเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาย่างออกจากถ้ำไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบกะอธิษฐานจิตให้พี่น้องเมื่อกี้เนาะค่ะ กะอธิษฐานเน้นเรื่องโชคลาภแล้วก็เรื่อง วิถีวิสินนี่ล่ะพี่น้องข้อยขอเพื่อหมู่เจ้าบ่มีเรื่องหยังดอกนอกจากโชคลาภ มีเงินจั่งอยู่ได้เนาะค่ะพี่น้องเขาบ่มีเงินกะ อยู่บ่ได้เนาะค่ะ บ่ทันกินข้าวเที่ยงอยู่เนาะค่ะพี่น้องตอนนี้ก็บ่ายสองบ่ายสามแล้วเนาะ ใจมันอยากมา บ่กินก็บ่เป็นหยังข้าวพี่น้องเดี๋ยวเฮากลับบ้านเฮาจั่งเดินทางไปกินข้างนอกเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงมีโชคมีลาภเจี๊ยบจะเดินทางกลับมาใหม่เนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องเงินเฮ็ดงานได้ หลังจากให้พ่อให้แม่แล้วข้อยก็เอามาทำบุญจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องฝนตกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณถ้ำเนาะค่ะ ลูกหลานเมื่อก่อนเด้อปู่ ค่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะที่รับชมคลิปแล้วก็ เบิ่งคลิปเจี๊ยบจนจบเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณจากใจค่ะ พี่น้องโชคดีร่ำรวยคิดสิ่งใด สมมุ่งมา่ปรารถนารวดเร็วทันใจค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ